อัปเดตประเทศไทยกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับ กรณีตอนนี้ก็มีการเกณฑ์ทหารเขาเรียกว่าเกณฑ์ทหารแล้วกัน ก็เป็นการตื่นเต้นของผู้คนนะของเด็กๆที่ต้องไปเกณฑ์ทหาร ผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่า มันเก็บอาการกันไม่อยู่เลยนะ มันทำทุกวิถีทางครับ เพื่อที่จะให้ได้ใบดำ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นทหาร พอจับได้ใบดำมันดีใจมันกระโดดโลดเต้น พอมันจับได้ใบแดง มันเสียใจ ผมดูแล้วมันก็ โอ้โหแล้วประเทศชาติแม่งจะอยู่กันยังไงวะ โอเคบางคนก็มีข้อจำกัดไง ต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน ต้องทำมาหากิน ต้องมีลูกมีเมียก็ไม่อยากจะเป็นทหาร ก็ไม่อยากต้องไปถูกเกณฑ์ทหาร อันนั้นก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งก็คือมันต้องลำบากลำบนมันต้องไปฝึก มันเหนื่อย ก็เลยไม่อยากเป็น แต่จริงแล้วเก็บอาการกันหน่อย พวกมึงจับได้ใบดำมึงก็นิ่งๆดีใจอยู่ในใจดีกว่า มึงจะไม่ต้องไปแบบตื่นเต้นหาเหววิ่งกันมากมายมันไม่ได้มีความโก้ไม่ได้มีความเท่ไม่ได้มีความแมนอะไรเลยส่วนไอ้ที่มึงจับได้ใบแดงมึงก็นิ่งๆเก็บอาการ ก็เฉยๆไว้ก็ดีกว่าไม่ต้องไปเสียอกเสียใจ ร้องห่มร้องไห้ทำหอกอะไร ก็นี่คุณเนติวิทย์ครับ เนติวิทย์โชคติพัฒน์ไพศาลนะ ผมรู้จักมาตั้งแต่เรียน มัธยมนะ เขามีบทบาทเขาเคลื่อนไหวมาโดยตลอด แล้วเขาก็เคลื่อนไหวในเรื่องของ ระบบการศึกษากระบวนการการศึกษาและเหตุผลของเขาก็เป็นเหตุผลที่ พอจะรับฟังได้ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ มาเรียนจุฬา ก็เป็นประธานสภาเป็นนายกอบจ. ก็เคลื่อนไหวในเรื่องเกี่ยวกับศักดินา ในเรื่องเกี่ยวกับ พิธีกรรมพิธีการต่างๆก็ดันเสือกไปเรียนจุฬาไง ถ้าไปเรียนธรรมศาสตร์ก็ไม่มีปัญหาเพราะจุฬาเริ่มต้น ของมหาวิทยาลัยนี้ก็มาจากสถาบัน ท่านเป็นคนมอบที่ให้ท่านเป็นคน เป็นผู้ที่ ก็ฟูมฟักมาตลอดจนเป็นจุฬาถึงปัจจุบันนี้ ส่วนธรรมศาสตร์ที่มาคนละแบบ ธรรมศาสตร์ไม่ทำในสมัยคุณชวนหลีกภัย คุณสุชนชมพูนุชไม่ต้องสอบเข้า เหมือนรามคำแหงแต่เป็นมหาวิทยาลัยปิด แต่ก็ไปเรียนได้เลย ไม่เหมือนรามเป็นมหาลัยเปิด นะ ก็ในเมื่อเป็นเรียนจุฬาก็มีปัญหานี้ แล้วก็เงียบไปนะ เนติวิทย์ก็ไม่ได้ไปอยู่กลุ่มไหนนะไม่ได้อยู่ไปคณะราษฎรไม่ได้อยู่กลุ่ม3นิ้วไม่ได้อยู่กลุ่มไหนทั้งสิ้นนะก็เป็นพันธมิตรเป็นเครือข่ายกันว่างั้นเถอะ แล้วตอนนี้เขาเรียนปี 4แล้วนะ เขาก็มาเกณฑ์ทหารเนี่ยเขามาจับใบดำใบแดงแต่เขาไม่จับเขามารายงานตัวแล้วเขาไม่จับ แล้วเขาก็มีการแถลงการ แถลงอายะขัดขืนต่อการเกณฑ์ทหารโดยเขาระบุว่าข้าพเจ้าประกาศจุดยืนตั้งแต่หลังรัฐประหาร 2557 ว่าเมื่อถึงเวลาต้องรับการตรวจเลือกเกณฑ์ทหารตนจะไม่เข้าร่วม ด้วยเหตุผลว่าการบังคับพลเมือง ที่ไม่เต็มใจรับราชการทหารนั้น ขัดกับหลักสิทธิมนุษยชน ความเชื่อทางศีลธรรมทั้งยังล้าสมัยไม่มีประสิทธิภาพ และมีส่วนทำให้สังคมไทยไม่เป็นประชาธิปไตย นะเขาก็ประกาศอายะขัดขืนอย่างนั้น ก็ประชาธิปไตยประชาธิปไตยประชาธิปไตย แต่ผมว่า กฎหมายเขามีไง ในเมื่อเราไม่ทำการกฎหมายแล้วเราก็อ้างประชาธิปไตย ผมดูแล้วมันอ้างไม่ขึ้น อ้างไม่ขึ้นจริงๆนะ คุณก็ทำตามกฎหมายเข้าไปเขาให้เกณฑ์ก็เกณฑ์ให้จับใบดำใบแดงก็จับไป พอได้ใบแดงก็ไปเป็นทหารคุณก็จะได้รู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง เขาแบบว่าเขาฝึกยังไงอะไรยังไง คุณก็ได้ออกมาต่อสู้ในเรื่องสิทธิมนุษยชนของคุณไง ในเมื่อคุณไม่เคยไปเป็นทหารเกณฑ์น่ะแล้วคุณจะมารู้เรื่องอะไรวะ คุณจะนึกภาพออกเหรอ อ้าวใช่ป่ะ หรือคุณไม่กล้ากูเหนื่อย กลัวโดน บีบบังคับกลัวเพราะเป็นทหารมันก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชาอยู่แล้ว ทหารเขาฝึกมาอย่างนี้แหละ ทหารส่วนมากนะ เด็ดขาดแต่ไม่แน่นอน พอดูสถานการณ์แล้วให้ต้องลุยเว้ยต้องรบเว้ยเฮ้ยสั่งบุก พอวิ่งไปสัก100 เมตร เห็นว่ามันโอเคบุกไปแม่งมันตั้งรับดีเว้ยเฮ้ยหยุดถอย คือเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอน นะ ผมทำงานกับพวกทหารเก่าก็แบบเนี้ยเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอน จะทำงานอะไรแต่ละอย่าง ประชุมกันเรียบร้อยพอถึงเวลาเฮ้ยไม่เอาเว้ย <laughs> ไม่เอา หยุดก่อน แล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่ นะครับผม งานนี้มันเป็นงานไม่เคารพกฎหมายไม่ทำตามกติกาของกฎหมาย แต่หลายคนก็ไปบอกว่าเฮ้ยอายสาวประเภทสองเปล่าวะ เขายังมาสมัครเลย แล้วทำไมเนติวิทย์ มาทำอย่างเงี้ยนะคนละเรื่องกันนะครับอย่าโยงกัน สาวประเภทสองนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าแปลงเพศแล้ว ก็จะไม่โดนเป็นทหาร ก็จะไม่ได้เป็นนะเพราะว่ามันแบบประเภท มันก็มีกฎหมายของเขามีหลักเกณฑ์ของเขาเหมือนกับนิ้วเหมือนกันถ้าใครไม่อยากไปเป็นทหารก็ตัดนิ้วไปสักนิ้วหนึ่ง นิ้วที่มันต้องเหนี่ยวไกปืนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ต้องเป็นแล้ว มันมีกฎกติกา แล้วการที่ไม่ได้ไปตรวจเลือกไม่ได้ไปเกณฑ์ทหาร ก็มีเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะตรวจสอบว่าใครที่ไม่มาบ้างแล้วก็ต้องมีเหตุผลว่าไม่มาที่ผมไม่มาเพราะพ่อผมตายครับไม่มาเพราะผมติดนู่นติดนี่ก็หาเหตุผลมา ก็ยังพอจะแก้ไขอะไรได้ แต่อย่างคุณเนติวิทย์นี่ไม่ต้องไปเช็คอะไรเลยเพราะเขาประกาศอยู่แล้วว่าเขาอารยะขัดขืนอันนี้ก็สามารถดำเนินการตามกฎหมายได้เลยเดี๋ยวเสร็จนี้ปุ๊บทางผู้ที่เกี่ยวข้องพวกทหารที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็จะไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดี กับเนติวิทย์แล้วก็เดี๋ยวศาลท่านก็จะตัดสินมาเองว่ามีความผิดยังไงในโทษฐานที่ไม่ไปเกณฑ์ทหารโทษฐานอารยะขัดขืน นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับจะติดคุกติดตารางก็ไม่เป็นไรเพราะคนอย่างเนติวิทย์อย่าว่าแต่แค่ติดคุกติดตารางแค่นี้เลย ถึงชีวิตก็ยอมเพราะจริงๆแล้วเขามีอุดมการณ์นะ เขามีอุดมการณ์แล้วเขาทำงานตามอุดมการณ์เขามาตลอด เอาจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้ไปพูดแบบกันแน่กันแหน่นะมันมี เยาวชนรุ่นเนติวิทย์ไม่กี่คนหรอกครับที่กล้าได้กล้าเสียขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็มาวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้เลยคือถ้าเราจะเป็นนักประชาธิปไตย เราก็ต้องเคารพกฎหมายใช่ไหม กฎหมายมันจะผิดจะถูกจะอะไรก็ว่ากันอีกทีเราก็ไปแก้กฎหมายกันอีกทีก็แล้วกัน ใช่ไหมในเมื่อกฎหมายมันเป็นนี้เราอารยะขัดขืน ก็ทำไป ก็ไม่เป็นไรยอมติดคุกติดตารางก็ยอมไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเวลาเราจะได้อะไรมาสักอย่างในการเปลี่ยนแปลงประเทศในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยมันก็ต้องเสีย บางครั้งเสียเลือดเนื้อก็มี กว่าจะได้มา กว่าประเทศเราจะเป็นประชาธิปไตยขนาดนี้เราสูญเสียคนในเดือนตุลาคมไปเท่าไหร่ ตายหงตายหาไปเท่าไหร่ เราเสียคนเดือนพฤษภา ทมิฬไปเท่าไหร่ เราเสียพวกเสื้อแดงเสื้อเหลืองไปเท่าไหร่กว่ามันจะมาถึงทุกวันนี้ นะครับผม ประชาธิปไตยก็ต้องค่อยพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ ประชาชนก็รู้ รู้แล้วในสมัยก่อนตอนมีอบต.ครั้งแรกๆหลายคนก็ปรามาสว่าเฮ้ยคนแม่งโง่มันจะไปเลือกนายกอบต.เลือกอะไรวะมันจะทำงานได้ยังไงวะมันโง่ขนาดนี้ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เป็นไงครับ เดี๋ยวนี้อบต.นายกอบต.นายกเทศบาลทำให้ พื้นที่เขาเจริญ มีถนนมีไฟมีอะไรเขาก็ดูแลกันไปคนไม่ดีปีต่อไปเขาก็ไม่เลือกไม่ใช่มีเงินซื้อเสียงแล้วเขาจะเลือกนะ เขาก็ซื้อเสียงด้วยเขาก็รับตังค์แล้วเขาจะเลือกคนที่สามารถ เป็นประโยชน์ กับท้องถิ่นได้ก็เลือกนี่ก็คือการวิวัฒนาการของประชาธิปไตยไง เดี๋ยวนี้คนมาเริ่มฉลาดขึ้นเพราะอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับก็ขอเป็นกำลังใจให้เนติวิทย์แล้วกัน เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวก็ครับเป็นมีรถ ขาย โอ้น่ากินนะครับ อะไรลอดช่องสิงคโปร์อ่ะน่ากินนะผ่านไปละ ถ้วยละ10 บาท นะครับผมอ่ะมาต่อ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับแต่อย่าไปเปรียบเทียบสาวประเภทสองกับเนติวิทย์มันคนละเรื่องมันคนละอย่างกัน จริงๆนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณแล้วก็ขอบอกว่า นั่นคือเรื่องราว ที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ชอบก็โอเคไม่ชอบ ก็ช่างหัวคนไม่ชอบนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะและการทำยูทูบเบอร์เนี่ย มันเป็นการทำยูทูบเบอร์ที่ มันได้เงินด้วยแล้วมันก็ ทำให้มีชื่อเสียงด้วยผมถึงเลือกอาชีพนี้ นะใครจะว่าผมอยากดังผมโอเคใครจะว่าผมเกาะกระแสคนดังก็โอเคใครจะว่าผมหิวแสงก็โอเคและผมอยากจะสรุปไว้ตรงนี้เลยนะครับคนที่แม่งชอบด่าคนอื่นนะ ด่าว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งหิวแสง ไอ้ฮานี่แม่งเกาะกระแส ไอ้คนพวกนี้นะครับตัวมันเองอ่ะ เป็นตัวพ่อเลยผมจะบอกให้ตัวพ่อของการหิวแสงตัวพ่อของการเกาะกระแส มึงอย่าลืมตัวกันนะมึงก็เป็นปุถุชนธรรมดาแต่ก่อนมึงก็กระจอกตอนนี้มึงเริ่มมีชื่อเสียงมึงก็จะเสียงดังดังได้ดับได้นะบอกให้ทุกคนไม่ว่ามึงจะใหญ่ขนาดไหนนะครับผมโอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนพูดแล้วเดี๋ยวแม่งขึ้น นะครับมาซื้อหนังสือผมดีกว่าครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละ290 บาทผมเขียนเองนะ ผมมีประสบการณ์สายนี้นะครับผมจบพุทธศาสตร์นะครับแล้วผมก็เรียนศาสนาเปรียบเทียบแล้วผมก็ศึกษาเรื่องมูเตรู ในประเทศไทยผมก็ไม่ไปแพ้ใครในปัจจุบันนี้ผมเป็นเจ้าพิธีเอง ท่านผมไม่กล้าเขียนหนังสือเล่มนี้หรอกครับ คาถาตำราพลิกชีวิตอ่านชื่อแล้วก็ต้องอ่าน แล้วมันสามารถพลิกชีวิตได้จริงๆครับเงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับติดต่อผมได้ทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์ครับ ถ้าดูในช่อง YouTube Facebook YouTube กริชโพสต์ชาแนลก็ช่วยสั่งซื้อ สินค้าผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำกล้วยตากครับ กล้วยตากบางกระทุ่ม กล้วยจะปลูกที่ไหนไม่สำคัญ แต่ต้องมาตากที่บางกระทุ่มพิษณุโลก และมันก็จะอร่อยที่สุดในโลกครับ คุณวันอยู่บำรุงตั้งฉายาให้ผมว่ายูทูบเบอร์ขายกล้วยตากนะครับ ช่วยซื้อหน่อยครับ ตอนนี้เปลี่ยนแพ็กเกจเป็นแบบกล่องละ ก็ยังขาย 5 กล่อง 200 บาท เช่นเดิมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอทุกท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับกัน